สวัสดีครับทุกท่านผมก็ อยู่มุมสูงนะท่านผู้ชม โอ้ทุกคน อยู่มุมสูงนะท่านผู้ชม ก็ เดี๋ยวจะให้ FC ดูมุมสูงไหมครับตัน ไหวไหม โอ้ย
เหรอ เอา
นี่นะท่านผู้ชมภาพมุมสูงนะฮะ โน่น บ้านของแม่เรดนะ ตอนนี้เราก็ เอาแผ่นขึ้นไปแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะวางกล้องไว้แถวๆนี้นะ
จับนะ ยืนนะจับนะ
นะ
ง่วงนอนเลย FC ครับ
โอเคเรา ก็จะยิงกันเลยเนาะ
อากาศน่านอนมาก
เล่นแล้วไงเกี่ยวมันเนี่ยไปกลองสลับเลยหนึ่งนอก
ฮะ
สลับหนึ่งกล่องนอกโดนเลย เนี่ย
โอเค
เนาะ
ลุยเลย
เอา next one
ตัน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวแล้ว
ดึงไหมเอ้า
ไม่เป็นไรทำสัญญา
นี่นะ ทีมงานเราก็ลุยเลยเนาะ ไม่รีรอ เดี๋ยวผมก็จะ
ยังไหมเดี๋ยวดึงอีกนะ
โอเค
ขึ้นไปยิงนะ
โอเค
เอาไงหลักไง
พี่ในล็อกในก่อน
โอเค ผมล็อกนะท่านผู้ชมต่อไป
โอ้เจ้าเลยวะเฮ้ย
งั้นแล้วบอก
ลองดูก่อน ดูแม่ก่อน
ก็ถอดรองเท้าข้างหนึ่งสละเอาไว้
ไปลองขากล้อง
ที่ ล็อกข้างกล้อง โอ้ไม่ใส่เลยดีกว่ามันจะได้เสมอกัน
เฮ้ยนั่น นั่น
หืม
มันลงกันไป
ฮะ
ไม่
อ่ะ
ต่อ
ลง
เหมือนผิดพลาดนิดห้น่อยนะท่านผู้ชม
โอ แล้ว มันลง
ลงเกินบอก
ผมจะใกล้มันใกล้ตากันไง ตัวนี้ไงมองเห็น
มันหลอกตาใช่ไหม
ตาเกิน
ล่าสุดได้ถอดนะท่านผู้ชม
เพราะว่ามันใกล้กันไง
ตัวแรกต้องถอดเลยสิ
ตัวแรกก็มีปัญหาเลยนะท่านผู้ชม
ใกล้ตาเกิน
โอ้โหใช่ไหม
ตัวแรกก็มีปัญหาเลย
ไหน มาแล้ว
หาไม่ติดเลยพี่
นะ
เดี๋ยว ตามหา นี่ ได้หาเนี่ย
โอเคหรือเปล่า
ไป เอาไป
โอเคแล้วยัง
ล็อกแดนเลย
เดี๋ยวเลย
ล็อกเลนเลยนะ
ล็อกแดน3
ทุกท่านผมก็จะไปล็อกเลนเลย
ผมดันให้
เอากินเลยทำชาตินะ
ธรรมชาติเลยบ่
มันทำอะไรเลย
โอ้ธรรมชาติเลย
เริ่มได้ที่เลยไง
เอาตัวเขียวให้ผมก็ได้ผมกินเล่นๆรอ เผื่อมันได้
เหรอ
ที่มันจะวิ่งเร็ว
กินเล่นๆเหรอ
ใช่
เอามาได้ที่แล้ว
โอ้ย
สุดยอดเลย ธรรมชาติเลย ผีบ่าวบอกว่าธรรมชาติเลย อันนี้ผมสลับฟันปลาเลยแล้วกัน
เราเป็นน้องอะไร
แต่ข้างนอกไม่ได้เนาะ
เราไปเที่ยว
เป็นไงล่ะ
สุดยอดกับการเก่งจังเลย
หมุนไม่ตรง ลงล่างเกิน
กัน ของดีดีกว่า
ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
นี่นะท่านผู้ชมก็โอเคนะก็สุดยอดนะพี่น้อง มันสวยดีเนาะเราฝีมือจังเลยเนาะ
ได้
ไม่น่าเชื่อเราจะทำฝีมือขนาดนี้
ป้าคุณตั้มเนี่ย
ผ่านหมดผ่านหมด กูเลยผมรบกวนเปลี่ยนถ่ายเลย
ฮะ เปลี่ยน
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ ใช่ใช่
เป็นปลา น้องเป็นปลา
Thank you
นี่ผมเอากลับไปชาร์จหมดแล้ว
บ้านนอกบ่มีดอกแอ
มาแผ่นต่อไปเลยครับ
โอ้ยเร็วๆมามาส่งเลย
มาแผ่นต่อไป นี่นะท่านผู้ชมแผ่นต่อไปเราก็เริ่มลุยกันเลย
เอาเลย เร็วๆเบาเลย มาเลยผมเอาเลยเร็ว ผมยกก่อนเลย เร็ว ดีหาไม่บอกนะผมยกก่อนนะผมไม่ได้รอนะ
สุดยอดเลย
เอาก่อนนะขึ้น นี่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
มีการแย่งกันยกเกิดขึ้นนะท่านผู้ชม
ครับอันนี้อยู่ข้างหน้านี่อยู่บน
เกิดอะไรขึ้นไม่รู้อยู่ๆก็แย่งกันยกเฉยเลย
เฮ้ย คอขาด โอเคเอาละคอขาดสิผม
เราก็มาลุยกันต่อนะท่านผู้ชม ลมแรงเฮ้ยลมแรงเฮ้ย
ระวังข้างหลังนะ
ลมแรงลมแรง ท่านผู้ชม
ใช่ใช่ เลื่อนตัวนู้นไหมหน่อย เดี๋ยวก็ได้มันก็แล้ว
ได้ไหม
น่าจะได้หรือเปล่า
รอพี่บ่าวไปเล็งก่อน
พี่บ่าวได้ไหมพี่บ่าว
เล็ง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  ถือเปล่า
ได้
ยอดไหม
เอาไป
กินบ่
ใช่
เลยเลย
เอาผมจับไว้ให้กินก่อนเลยพี่เลย กินก่อน ดื้อเนาะ สวัสดีครับหลังจากเราพักเบรกกันไปเนาะ ก็มาลุยกันต่อนะฮะตอนนี้ก็ เลยครึ่งทางแล้วครับทุกท่าน เลยครึ่งทางแล้วน่าจะประมาณ4แผ่น5แผ่น ครับ 4แผ่นนะฮะด้านนี้ ว่าอาจจะได้เลื่อนนั่งร้านก่อนรอบนี้ แม่เบรกก่อน ฮะ รีบก่อน เอาเปิดเลย
โอ้ย
อัปเดตล่าสุดครับผม
เปลี่ยนฐานให้หน่อย
เดินแบบ
มันมีชาร์จอะไรอยู่ตรงนี้นะตรง
สำเร็จหรือเปล่าเนาะ
ปลั๊กไฟนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
ฐาน มันมีที่
เครื่องสำรองมาเลย
ไม่ใช่เนาะ
เอาครับรัน
เปลี่ยนทางแล้วก็เลื่อนนั่งร้านหน่อย บ้านเรา
นี่ให้โกโกวาเปลี่ยนฐานให้นะท่านผู้ชมก็ บ้านหลังนี้นะฮะเราทำมันด้วยหัวใจ
ครับ
นะมันต้องสวยแน่ๆนะท่านผู้ชม มันมีกระป๋องสีไหม เดี๋ยวเห็นจุดที่ไม่ได้ เราก็ทำไปด้วยแล้วเก็บสีไปด้วยเนาะ ก็คือจุดไหนที่ยังไม่ได้พ่นมันก็มีบางจุดที่ลืมก็มีเนาะ ก็เราก็เสริมเติมแต่งกันไป
มุงต่อเลยนะมุงต่อ ต่อแค่เสร็จมุงข้างหน้าเลยนะ มุงข้างหน้าเสร็จ
นี่เราก็เก็บงานไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม โอเคครับผม
เอาเลย
เอาเลย เรื่อยๆเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะให้มันเสร็จเลยค่อยลง
ย้ายนั่งร้านมาฝั่งนี้ก่อน
โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
มองเลย มองเลย ไปออนเลย